อันนี้อะไรเนี่ย
หากว่า
ลิง
วัวคิงคอง
อ๋อคิงคอง
มันคือเป็น
สวัสดีพี่กวางอยู่ไหนวันเนี้ย
วันนี้เรามาอยู่ ใกล้ๆอันนี้
เรามาที่หุ่นเหล็กโคราชเนี่ย
คุณเขาได้เนี่ย
หุ่นเหล็กโคราช
ดูครับทุกคน
ทางเข้ามีพระพิฆเนศ
ทำงานมีเยอะ
ไปเดี๋ยวพาพี่กวางเข้าไปข้างในนู่นเลยไปกันเลยพี่กวางไป
มันจะมีฮิปโป
นี่พี่กวางจะยกค้อนทอ
มีโซ่มากมายเยอะ
ยกได้ไหมลูก ไปยกไม่ได้ไปเข้าไปข้างในกัน
เข้าไปตรงนี้
มาแล้ว
ไปดู
ไหนพาเพื่อนๆไปดูสิ
ว้าวทุกคนดู แพนด้ามันมีลูก
ว้าวแพนด้ามีลูกด้วยเหรอ
ได้เพราะมันจากโรงพยาบาล
อ๋อ นี่มีหัวใจหุ่นเหล็กโคราชที่มังกรตัวใหญ่มาก มังกรตัวใหญ่นี่เป็นร้านกาแฟ นี่หุ่นเหล็กตัวใหญ่
แม่
มีม้า อันนี้มีเอเลี่ยน
อยู่ตรงนู้นน่ะ
นี่ มีกิ้งก่าด้วย
กิ้งก่า
ก่า
กิ้งก่าอยู่ไหน
อยู่บนหัวเอเลี่ยนอ้าวกิ้งก่าหลบไปแล้ว ช้างหุ่นเหล็ก
ว้าวครับ
นี่พี่กวางมีภาพวาดไดโนเสาร์ด้วย
พี่ว่าเก่งไหม
นี่
เก่งไหม
ไดโนเสาร์ว้าวเขาวาดสวยมาก
แต่พี่ว่าสวย
ดูนู่น
เขานี่ไง ดู
อันนี้ฮัก
โทรศัพท์ที่เขา ที่มันมีพากัน เปิดได้
เว้ย ไอตัวนี้ทำไมแขนมันใหญ่จังมือมันใหญ่จังเนี่ย
ช่วยด้วยพี่ติดคุก
พี่กวางเข้าไปในตู้โทรศัพท์แล้ว
พี่ติดคุกเปิดฉันหน่อย
โอ้มีนกฮูกด้วยเนี่ย
ฮะ
ดูนกฮูกสิ
หาพ่อพี่ติดคุก
นกฮูก ไหนเดินมาฝั่งนี้สิเดินมาทางนี้ ทางนี้มีอะไรบ้าง
ทางนี้มีเจ้าหญิง
โอ้โหมีเจ้าหญิงด้วย
ว้าตรงนี้มีกระนาบอก ตรงนี้มีแกะ
มีแกะ
ตรงนี้มีซุปเปอร์ฮีโร่ ตรงนี้มีคอนด้วย
ไหน มา เดินทางนู้นโอ้กวางดูกวางดิ
กวางตัวใหญ่
ดูกวางสองตัวดิเนี่ย
ว้าวพี่ชอบกวาง
อ้าว ก็พี่เป็นกวางใช่เปล่า
ใช่ว้าว ดูตัวนี้สิ
โจรสลัด มาเดินมา
รถถัง มาระวังรถถัง ยิงเลย
ระวังงูฉกก่อนนั่นน่ะ
โอ้พี่เป่าขี่ได้ เอามา ดูตัวเองอีกแล้ว
ว้าวเจอเอเลี่ยนอีกแล้ว
เอเลี่ยน ดู
อ้าว
จะมาเป็น
ดูตัวนี้มันกินกาแฟด้วย
พ่อนะ ขอขี่ตัวนี้ก่อนนะ
เอาขึ้นสิลูก น้องเกลขึ้นไม่ได้ไปพี่กวางลงมา มาดูม้า
มาตัวนี้
ดูม้า
ไปดูข้างในกันไหม
ดูวัว
นะดูมังกรนั่นสิ
วัว ว้าวมี วัวมีนมด้วยนุ่น
อยากปีนนมจังเลยอ่ะ ปีบปีบ
เอาพี่กวางรีดนมวัวนุ่น
วัด
อันนี้วัวกระทิงใช่เปล่า
ใช่ขอปีบนมวัวก็ทิ้งหน่อย
นั่นมันไม่ใช่นมวัวกระทิง นั่นมันกระจู
อยู่ก็จูหนูใช่ไหม
อันนี้ช้าง
ดูหมูนี่สิ
นี่เขาทำใหม่ใหญ่มากเมื่อก่อนยังไม่มีโซนนี้เลย ตอนนั้นพาพี่กันมา พาพี่เบสมา พี่กวางก็ตัวเท่าน้องเกล ว้าว นี่ มันไดโนเสาร์ เยอะมากไปหาแม่ โอ้มีช้างด้วยนุ่นดูช้างนุ่น ดูช้าง เจ้าหญิง นี่ โอ้ดูตัวนี้ กลัวไหม น้องเกลกลัวไหมคะ โอ้เครื่องบิน
เครื่องบินเนี่ยผมขึ้นไป
ดูแม่ตั้งนั่งอยู่ใต้ดอกเห็ดนู่นนะ โอ้ มีเห็ดอยู่3 ดอกดูแม่นั่งอยู่ใต้ดอกเห็ดนู่น นู่น แม่ มี Predator ด้วย Predator มันจับแมงปอ
นะครับ
ครับครับ
มาดูเครื่องบิน
ว้าวพี่กวางขับเครื่องบินเหรอลูก ว้าวบินไปเลย
บ๊ายบา
ไปบินกลับกรุงเทพไปเลยนะ
ย ถึงแล้ว พ่อผมมาถึงบ้านของผมแล้ว แค่
กวาง นี่เอเลี่ยนกับ Predator มันสู้ต่อสู้กัน อ้าวตัวนี้ล้มเลย ตัวนี้สู้เขาไม่ได้ ดูแจ็คสเปโร่ มันจะยิง มันยิง อันนี้ตัวนี้ตาย ตัวนี้มันถือหัวกะโหลกด้วยเนี่ย โอ้ ไดโนเสาร์อีกแล้ว อันนี้หนู หนูนี่น่าจะเป็นหนูของพระพิฆเนศ เน่มีดอกเห็ดอีก3 ดอก อันนี้คือรูปปั้นอะไร โอ้โหนกกระจอกเทศ ครับ
ใช่คือมีทหารอยู่ตรงนั้น
มีอะไร
คือวินทหาร น้ำไม่สุด
ดูพี่กวางมันวิ่งไปรองเท้ามันก็หลุด
งัด
ไปดูตัวอะไรอยู่ตรงนู้นนู่น
กูมิน
ไปเดี๋ยวรอน้องก่อน ให้น้องมันวิ่งมาก่อน
น้ำมาเข้าลม
มาจับมือพ่อเร็ว มา นี่ มีตัวใหญ่สองตัว ไปเราเดินมา นี่มีดอกเห็ดอีก อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย ทำไมไม่มีหัว แสดงว่าเขาทำยังไม่เสร็จ อันนี้มังกร มังกรปีกมันหัก มังกรปีกหักเนี่ยครับ
พี่ไปเห็นฮักมาตรงนู้นน่ะ
โอเคไปเดินไปดูฮักกัน
แล้วก็ขึ้นรถถังไปยิงทักให้ตายเลย
ดูเนี่ย มังกรปีกหักเยอะเลยเนี่ย มันไปต่อสู้มาปีกมันหัก นี่ อันนี้อะไรเนี่ย
หักหมด
ลิง
มั่วคิงคอง
คิงคอง ว้า
ไปขึ้นรถถังกัน
มาจับมือพ่อ มังกรมีเยอะเลย นี่มีมังกรสองหัวด้วย มาเดินมา อันนี้เป็นต้นไม้ นี่เป็นต้นไม้ อันนี้เจ้าฮัก ดูใครเอาไม้มาแหย่ตูดเจ้าฮักไว้เนี่ย
คุณไว้ เขามีป้ายบอกว่า พักของจริง
นี่
เป็นของทหาร
เจ้าฮักตัวนี้ยังไม่ทาสีเลย นู่นเจ้ายักษ์ อันนี้เครื่องบินที่พี่กวางขึ้น
พังไปแล้ว
อันนี้วัวกระทิง
ว้าวนี่ทำยิ้ม ขึ้นเรือกัน ขึ้นเรือกันไหม เครื่องบินยังไม่หัก
ไหนพี่กวางขึ้นไปขับเครื่องบินสิ
น้ำมาครับ
ดูเครื่องบินเนี่ย
ให้น้องมาขับหน่อยได้ไหม
มีคันโยกด้วย
ของพี่มีคันยก ว่า
ดูพี่กวางขับเครื่องบิน
บ๊ายบายพ่อ
ไปเลย
เดี๋ยวพี่กลับบ้านแล้วนะอ้ายป้า ไปอยู่แล้ว บาย หมา เงี้ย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  แล้ว น้องแก้วไปเที่ยวหรือเปล่า
มาถึงแล้วลงมาแล้ว
ถึง ว้าว
นี่ช้าง
น่ากลัว
อันนี้ยีราฟ
อันนี้ต้องเป็นล้อนะ แล้วพี่อยากไปกินไดโนเสาร์จังเลยอ่ะ
อันนี้มด โอ้ตู้ไปรษณีย์ใหญ่มาก
จังเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นหุ่นเหล็ก มีเยอะแยะเลย นู่น ไปกลับบ้านกัน
จอดไปดูอันนี้ให้จบก่อน
ไม่กลับอีกแล้ว พี่กวางไม่กลับตลอดเลย
ค่อยดูอันนี้ให้จบก่อน
มาแล้วน้องแก้ว
โอเคไหม
มาจับมือพ่อ ไปกลับบ้านกัน มาเร็ว เขากำลังพ่นสีมังกรใหม่ โอ้ยมังกรมันตัวใหญ่มากเลย นู่น นี่พระพิฆเนศ องค์ใหญ่มากทำจากเหล็กทั้งนั้นเลย นี่ป้าย หุ่นเหล็กโคราช มีสไปเดอร์แมนกำลังไต่ลงมา อันนี้สไปเดอร์แมนกำลังห้อยหัว
ทางนี้
ไปคลิปนี้พอแค่นี้กลับบ้านกันฝากกดไลค์กดติดตามพี่กวางน้องเกลด้วยนะครับบ๊ายบาย